รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ฉันคิดถึงเธอ ฉันนอนละเมอ แล้วฉันก็ได้เจอเจ้าหลอดไฟบนหัวไง เธอคือประกายความอยากรู้ คือของกำนันจากสวรรค์ ส่งมาให้ฉันได้สร้างมัน ให้เป็นรางวัลของขวัญให้โลกรู้ สมรภูมิไอเดีย
มันจะทำงานตลอดเวลาแล้วครับ
คุณมั่นใจว่าทำงานตลอดเวลา
ผมแอบหงุดหงิดใจนิดหน่อยว่างานของคุณมันยังไม่จบอ่ะ
อุปกรณ์ชิ้นนี้ทุกครัวเรือนควรจะมีติดบ้านไว้อย่างน้อยหนึ่งอันครับ
ผมขัดใจมากเลยเดี๋ยวขอคิดกัน
แต่ระบบนี้ออกแบบมาง่ายแล้วครับ คือเราชอบต้นอะไรซื้อมาใส่ได้เลย ไม่ต้องเปลี่ยนดิน ไม่ต้องเปลี่ยนกระถาง ไม่ต้องรดน้ำต้นไม้โตโตไวอย่างน่าอัศจรรย์ครับ
เจาะรูด้านล่างเพื่อที่จะให้เป็นแผ่นกล้วยนั้นได้ตกลงไป
กำลังนึกว่ากล้วยอยู่ตรงไหนถ้าอาจารย์วาดกล้วยมาสักหน่อย
สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการสมรภูมิไอเดีย สมรภูมิที่จะคัดเลือกนะคะสุดยอดนักประดิษฐ์ เพียงแค่หนึ่งคนที่จะชนะเลิศสำหรับโครงการสิ่งประดิษฐ์ติดครัวเรือนตอนนี้เนี่ยเราเดินทางมาถึงการแข่งขันในรอบที่ชื่อว่าดูไม่ใช่ว่าดออูดูแต่เป็น ดี โอ ดู
เออต้องทำนะครับต้องลองทำขึ้นมาเลยให้เราเห็นภาพ
แต่ว่านักประดิษฐ์ตอนนี้ที่ยืนอยู่บนเวทีของเราในรอบ battle หรือว่ารอบดูนี้นะคะน็อกเอาท์เลย
ครับ
สามทีมเอาหนึ่งทีมที่จะผ่านเข้าสู่รอบสิบทีมสุดท้าย
รอบดูแต่ละทีมจะต้องออกแบบและจัดทำโมเดลหรือแบบจำลองกลไกของนวัตกรรมที่ได้นำเสนอไปเพื่อสาธิตการทำงานให้กับคณะกรรมการโดยในรอบนี้จะตัดสินด้วยวิธีการให้คะแนนทีมที่ได้คะแนนรวมจากคณะกรรมการทุกท่านสูงที่สุดจะได้รับสิทธิ์ผ่านเข้าสู่รอบถัดไป สำหรับนวัตกรรมที่ผ่านการแข่งขันเข้าสู่รอบสุดท้ายจนเป็นผู้ชนะจะได้รับทุนการศึกษา หนึ่งแสน บาทพร้อมถ้วยรางวัลเกียรติยศจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี อันดับที่สองจะได้รับทุนการศึกษา ห้าหมื่น บาท และอันดับที่สามจะได้รับทุนการศึกษา สามหมื่น บาท สนับสนุนโดยองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ
ถ้าพร้อมแล้วจับเวลาครับ
สวัสดีครับผมนายเพชรตะวันแจ่มพุ่มบ้านรักต้นไม้หนองแขมกรุงเทพครับ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวสายทองแจ่มพุ่มบ้านรักต้นไม้หนองแขม วันนี้พวกเราจะมานำเสนอ
กระเช้าพืชผักสวนครัวครับการใช้งานคือสมมติเราซื้อกระเช้าพืชผักสวนครัวนี้มาใช่ไหมครับ เราเราเติมน้ำก่อนอย่างแรก ให้ตามเกณฑ์เราจะมีหัวปรับเกณฑ์ถ้าเกิดเกินเกณฑ์เขาจะออกตรงมีช่องตรงนี้ พอเติมน้ำเสร็จปุ๊บเราก็กระถางที่เราซื้อมาที่เราชอบไม่จะพืชผักสวนครัวแล้วก็ซื้อมาใส่ได้เลยคืออันนี้จะเปรียบเสมือนแก้มลิงในตัว รดน้ำทีนึงอยู่ได้ ห้าถึงเจ็ด วันพอแล้วระบบจะทำงานสมบูรณ์ก็ต่อเมื่อพอใส่ต้นไม้ครบเสร็จเลยจะเป็นระบบปิดโดยสมบูรณ์พอแดดออก ต้นไม้ก็จะกินน้ำน้ำก็จะระเหยกินน้ำทางข้างล่างอาหารปุ๋ยเลี้ยงทางข้างล่างแล้วพอแดดออกร้อนเกินเขาก็จะระบายอากาศทางนี้ แล้วก็การดูดอากาศเข้าไปแทนที่จะเป็นการหมุนเวียนน้ำและอากาศอันนี้เรามีอุปกรณ์เสริมเป็นบันไดสุขภาพ ถ้าสมมุติว่าการติดตั้งอย่างง่ายก็คือเราซื้อนี้มาแล้วเราก็เสียบ แล้วก็พิงไว้ตรงฝาบ้าน แบบนี้ได้เลย
เป็นอีกหนึ่งสิ่งประดิษฐ์ที่น่าสนใจทีเดียวครับด้วยการนำเสนอที่เห็นรูปร่างของสิ่งประดิษฐ์มากขึ้นรวมถึงอุปกรณ์เสริมที่ช่วยให้การติดตั้งสะดวกแบบนี้น่าจะโดนใจกูรูไม่น้อยล่ะครับซึ่งน้องๆทีมนี้จะผ่านเข้ารอบไปได้ไหมนั้นก็ขึ้นอยู่กับคู่แข่งทั้งสองทีมของเขาซึ่งทีมถัดไปก็ไม่ธรรมดาทีเดียวเพราะเป็นหนึ่งในนักประดิษฐ์ที่เคยผ่านเข้าไปถึงรอบสุดท้ายของรายการเราแล้วกับทีมเครื่องสไลด์กล้วยฉาบ
ครับสวัสดีครับสำหรับ เครื่องฝานกล้วยฉาบนะครับซึ่งเราทำแบบจำลองมาของวันนี้นะครับก็คือทำจากกระบอกไม้ไผ่นะครับแล้วก็ เฉือนเพื่อที่จะวางแผ่นรองสไลด์ตรงกลางนะครับก็จะวางแผ่นใบมีดซึ่งสองคมหันคมออกคนละด้านซึ่งต่างจากของเดิมซึ่งมีใบมีดเดียวไปครั้งเดียวไปกลับเนี่ยได้แผ่นเดียวนะครับในส่วนของ ขนาดซึ่งเราประดิษฐ์ก็คือจะประดิษฐ์นี่ก็คือมีขนาดเทียบเท่ากับ ตัวจริงที่เราจะประดิษฐ์ก็คือทั้งความยาวนะความสูงแล้วก็ ความกว้างนะครับ
ขั้นตอนการทำงานนะคะอันดับแรกเปิดฝาที่ใช้ครอบจับกล้วยออกจากนั้นวางกล้วยลงแผ่นรองเลื่อนสไลด์ค่ะปิดฝาที่ใช้ครอบครอบจับลงโดยให้กล้วยนะคะอยู่ตรงกึ่งกลางของตัวกดทับค่ะ แล้วก็กดลงปิดลงค่ะ ซึ่งขอ สมมุติว่ากล้วยนั้นได้กดทับลงแล้วนะคะจากนั้นล็อกโคลังเลื่อนสไลด์ให้แน่น วิธีการจับอยู่ในลักษณะนี้ค่ะซึ่งเนื่องจากว่ามีแรงกดจากสปริงอยู่เราไม่ต้องทำอะไรมากแค่สไลด์กลับไปกลับมาโดยไม่ต้องกดอะไรค่ะแล้วเมื่อเราสไลด์ผ่านใบมีดแรกนะคะกล้วยจะถูกฉีกและถูก กล้วยจะตกลงมาทางช่องนี้นะคะแล้วพอเราดึงกลับกล้วยก็จะสัมผัสกับใบมีดที่สองทำให้ถูกฉีกแล้วก็ได้อีก อีกแผ่นหนึ่งค่ะสรุปแล้วว่าเมื่อเราสไลด์กลับไปกลับมาเราจะได้แผ่นกล้วยสองแผ่นค่ะ โดยเราจะทำต่อไปเรื่อยๆจนกว่ากล้วยที่เรามีนั้นจะเหลือน้อยที่สุดค่ะ
End end stroke แล้วรู้ได้ไงว่าตะปูเนี่ยมันไม่เจอใบมีด ตะปูที่บอกเมื่อกี้เนี่ยตะปูที่ จับกล้วยไว้เนี่ยพอมันใกล้ๆสุดแล้วเนี่ยตะปูมันก็จะไปล่อใบมีด
ครับใน ในลักษณะของตัวกดทับนะครับจะเป็นลักษณะโค้งๆนะครับ
เหลือสามสิบวินะครับ
เพราะนั้นตัวตะปูนี่จะอยู่จม จมจากในส่วนของขอบ
อ๋ออยู่เข้าไปในโคน
ที่ที่เขาจะวิ่ง
ถามมาต่อไปแบบนี้ยอมรับเลยครับว่าทำการบ้านมาดีจริงๆกับทีมเครื่องสไลด์กล้วยฉาบเรียกว่ามาครั้งนี้ไม่ได้มาเล่นๆแน่นอนครับแต่ด้วยการ present ที่ทำมาดีของทั้งสองทีมที่ผ่านมาแบบนี้จะสามารถกดดันทีมสุดท้ายได้ไหมนั้นต้องมาลุ้นกันช่วงหน้าครับ
สมรภูมิไอเดีย สมรภูมิไอเดีย
สนับสนุนโดยองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ ในช่วงที่แล้วเราได้ชมการนำเสนอของทีมกระเช้าพืชผักสวนครัวและเครื่องสไลด์กล้วยฉาบไปแล้วซึ่งตอนนี้ก็ได้เวลาของทีมสุดท้ายของวันนี้ที่ในรอบที่แล้วได้นำเสนอไอเดียง่ายๆแต่ผ่านเข้ารอบมาได้ต้องมาดูกันว่าในรอบนี้จะผ่านไปได้ไหมครับ
อุปกรณ์แขวนอาหารกันมดของผมนะครับ ก็คือออกแบบมา ด้วยความเรียบง่ายนะครับ กลไกไม่สลับซับซ้อนนะครับ การใช้งานก็ง่ายมากนะครับ แค่เติมน้ำไว้นะครับ มันจะมีขีดระดับบอกไว้นะครับ อ่านี่ครับ พอหลังจากที่เราไปตลาดมา
ครับอ๋อไปตลาดมา
ซื้อมา ขนมใส่ไส้นะครับแช่ตู้เย็นไม่ได้ครับ
ครับ
ไม่งั้นไม่อร่อยนะครับ
อ๋อ
ถึงรอแม่บ้านรอพ่อบ้านกลับมาจากที่ทำงานเพื่อที่จะมากินอะไรเงี้ยครับ แขวนไว้เลยครับ
เดี๋ยวมดขึ้นใช่ไหม
มดไต่ขึ้นมาลงมาเจอน้ำ
โอ้ยน้ำ
ไปไม่ได้ครับ
เออ
กลับบ้านโอเคครับ อุปกรณ์นี้นะครับ มีประโยชน์ในวงกว้างมากนะครับ ถ้าทุกบ้านมีไว้แค่เพียงหนึ่งอัน มันก็จะสามารถทำประโยชน์ให้สมาชิกทั้งบ้านได้เลยนะครับ และอุปกรณ์นี้ ไม่ต้องชาร์จแบตนะครับ ไม่ต้องใช้ไฟฟ้านะครับตราบใดที่เราเติมน้ำไว้ แล้วก็แขวนอาหารไว้ มันจะทำงานให้เราตลอดเวลาครับ และไม่ต้องห่วงเรื่อง ยุงมาวางไข่ครับ เพราะว่าประมาณ ห้าหก วันน้ำก็จะแห้งแล้วครับ เราก็เอาไปเททิ้งหรือว่า เติมน้ำใหม่ได้เลยครับ ก็คือ วงจรของยุงอ่ะมันจะเจ็ดวันมันถึงจะเป็นตัวใช่ไหมครับ ฉะนั้นเรื่องนี้หมดปัญหา เรื่องช็อคเรื่องอะไรที่เอามาขีดกันมดไว้เนี่ยก็ไม่ต้องใช้ละ เพราะว่ามันมีสารพิษด้วยใช่ไหมครับโอเคครับ
อืม
และอีกอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้คือประโยชน์ที่ผมเพิ่งเจอตอนที่มาแต่งตัวให้มัน คือสิ่งนี้มันมีพื้นที่ พื้นที่ตรงนี้เราสามารถจะใส่ความทรงจำอะไรก็ได้นะครับ อย่างเช่นของที่ระลึก งานบุญงานแต่งงานขึ้นบ้านใหม่ ใส่ได้เลยครับเจ้าภาพใส่ใส่ไปได้เลย
ครบรอบหกสิบ ปีพี่ปอ
ใช่ครับ
แจกเป็นของชำร่วย
ใส่แล้ว มอบให้แขกผู้มาร่วมงานได้กลับไปใช้ที่บ้าน เพื่อที่แขกร่วมงานจะได้ระลึกถึงความทรงจำนี้ไปตลอดตราบนานเท่านาน
ถือว่าเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่เลือกยาก เป็นอีกกลุ่มที่เป็น group of death ถ้าเป็นบอลคือไม่รู้จะให้ใครดีนะคะ
อันนี้อัจฉริยะ อันนั้นก็ลงตัวภูมิปัญญาชาวบ้านอันนั้นก็
เรียบง่าย
เรียบง่าย
แล้วหน้าเขานี่เหมือนสติกเกอร์ที่เขาติดมาเลยอะเขายิ้มตลอดเลยนะคะ
ไม่น่าเชื่อ
กูรูคะมีอะไรจะคอมเมนต์เพิ่มเติมใน สาม ชิ้นนี้ดรชิดเชิญค่ะ
คือนักวิทยาศาสตร์เนี่ยส่วนใหญ่จะต้องการรู้ผลจริง นะเพราะฉะนั้นตอนนี้ชิ้นที่เห็นจริงก็อาจจะเป็นชิ้นที่สาม นะครับส่วนชิ้นแรกเนี่ยมีศักยภาพเยอะแต่เราไม่รู้ว่าหนูเขาเอาต้นไม้งามๆมาให้ผมดูหรือเปล่าไม่รู้นะครับสิ่งที่จะต้อง convince หรือทำให้ชัดเจนก็คือว่าการเติมน้ำการที่ต้นไม้ take ความชื้นจากน้ำไป flow อากาศที่อธิบายเนี่ยมันเข้าทางนู้นออกทางนี้แล้วก็ปรับได้เนี่ยแต่ผมคิดว่าเป็นไปได้นะแต่ตอนนี้เนี่ยยังอยู่ในขั้นต้นแบบอยู่ก็ยังต้องถามกันต่อไปส่วนของรายที่สองเนี่ยผมดูว่ากลไกค่อนข้างดีนะก็มีการ protect เรื่องตะปงตะปูอย่างที่ผมถามเมื่อตะกี้นี้แต่นั้นก็ตามเนี่ยเดี๋ยวว่าเราสร้างจริงเนี่ยเราก็จะเห็นว่าชีวิตจริงกับชีวิตตอนที่มาพูดตอนนี้มันเหมือนกันหรือเปล่านะส่วนอันนี้เรียบง่ายอย่างที่เขาพูดนะครับแต่อยากจะเติมว่าถ้ากลัวยุงจริงก็เติมสบู่เติม ผงซักฟอกไปนิดนึง
เกลือเกลือก็ได้
เกลือก็ได้เขาไม่มาเลยนะไม่ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะครบวงจรอันนี้ก็เรียบง่ายที่สุดแต่ที่ลำบากใจคือว่าความซับซ้อนเนี่ยสามชิ้นนี่ไม่เหมือนกันเลยนะ ไม่รู้ตัดสินใจ
นี่ตัดสินยากมาก
ยาก
พี่ดุ๊กค่ะ
คือคือพี่แค่รู้สึกว่ามันรกอะลูก เส้นสายต่างๆเนี่ยเราเราสามารถที่จะออกแบบเส้นทางในการที่จะส่งลมส่งน้ำอะไรของเราเนี่ยให้มันออกมาแล้วลงตัวแล้วก็รวมทั้งไอ้ตัวกระถางกระบะอะไรที่มันทำให้ เป็นคือคนจะทำสวนจะปลูกต้นไม้ดอกไม้ก็รักความสวยงามอยู่แล้วอะมันมันเป็นไปได้ไหมอันนี้อันนี้ที่คิดอยู่นะครับแต่ว่าในแง่ของว่าเออมันเหมาะสำหรับคนที่ขี้เกียจรดต้นไม้นะปลูกซื้อต้นไม้มาปุ๊บแล้วมันก็ ซึ่งซึ่งดรก็บอกว่าต้องรอพิสูจน์ว่ามันเป็นจริงหรือเปล่า
ใช่คือคือเนื่องจากมันมีทั้ง fluid คือน้ำแล้วก็มีความดันไอน้ำ
ครับ
นะในหลักการแล้วเนี่ยโอ้โหเขาคำนวณเขาทำ thesis ไปเองเลยนะว่ามันเนื่องจากมันมีการ flow ของสองสถานะอยู่
ครับในขณะที่เราเราก็แอบชอบอันสุดท้ายในลักษณะของความเรียบง่ายแล้วก็ต่อยอดไปได้อีก
ชอบไอ้สีชมพูแลบลิ้น
นะอันตรงกลางก็เป็นอะไรที่
คืออันตรงกลางกำลังคิดว่าถ้าอาจารย์จะทำเป็นงานจริงขึ้นมาอาจารย์จะเป็นไม้ไผ่แบบนี้เหรอคะ
สแตนเลสครับ
อ๋อเป็นสแตนเลสอันนี้เป็นแค่โมเดล
ต้นแบบ
แม้ถ้าเป็นไม้ไผ่มันก็น่ารักดีเหมือนกันเนาะแต่ว่าเรื่องของความสะอาดเรื่องของความชื้นเชื้อราก็เข้าใจ
แล้วแบบนี้คำตัดสินจะเป็นอย่างไรไปลุ้นกันครับ
การแข่งขันก็คือการแข่งขัน
กฎก็คือกฎนะครับ
กติกาก็คือกติกาแต่ว่าวันนี้เราภูมิใจนะคะจริงๆแล้วเนี่ยรางวัลก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ว่าการได้เห็นเยาวชนรวมไปถึงนักประดิษฐ์ไทยอ่ะคิดได้แบบนี้นี่คือเป้าหมายของรายการนะคะเชื่อว่า
ประสบความสำเร็จทีเดียว
ประสบความสำเร็จมากแล้วเราก็ภูมิใจที่เราได้เห็นคนเก่งๆคนไทยแล้วก็กล้ามายืนตรงนี้ด้วยมาจากหลากหลายจังหวัดหลากหลายที่มาแต่ว่ามีหัวใจเดียวกันก็คือเป็นนักประดิษฐ์นะคะ ตอนนี้ผลอยู่ในมือดิฉันแล้วหนึ่งทีมของกลุ่มนี้ที่จะผ่านเข้าไปสู่การแข่งขันในรอบต่อไป ได้แก่ ได้แก่ กระเช้าพืชผักสวนครัว และรับทุนต่อยอดไอเดีย หนึ่งหมื่น บาทจากอพวช โอ้ ต้องบอกเลยว่าเราดีใจและเราก็พร้อมสนับสนุนเยาวชนคนเก่งนะคะเดี๋ยวก่อนที่ไปจะไปช่วงต่อไปเนี่ยพี่ดุ๊กมีอะไรอยากจะเสริมเชิญค่ะ
คืออยากจะบอกว่าจริงๆทั้งสองท่านที่ไม่ผ่านเข้ารอบเนี่ยก็เป็นอะไรที่โดนใจเรามากเลยนะครับแต่ว่าสิ่งที่เราตัดสินใจเลือกน้องไปเนี่ยเพราะเราเชื่อว่าน้องจะไปต่อยอดแล้วก็จะทำให้มันดูสวยงามได้เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องไปให้ไกลกว่านี้เยอะๆนะในเมื่อเลือกน้องมาเป็นตัวแทนของพี่ทั้งสองท่านเรียบร้อยแล้ว
ถ้าไม่สวยโดนแน่พี่ดุ๊ก
ไม่สวยโดนแน่และไม่สวยเนี่ยพี่สองท่านเขาจะเสียใจแต่ตอนนี้ทั้งสองท่านไม่ต้องเสียใจนะครับผม ขอบคุณครับ
สุดยอด ทำให้สวยนะคะส่วนอันเนี้ยดาวทับทามแล้วเพราะว่าเราจะขายที่ตลาดนัดอันละกำไรอันละสิบบาทคนไทยหกสิบล้านคนหกร้อยล้านบาท
ครับ
คุณรวยแล้วอย่าลืมกันนะจากจังหวัดตากนะคะอาจารย์ก็เหมือนกันนะคะให้กำลังใจต่อไปนะคะเก่งมากเลย
สมรภูมิไอเดีย
สนับสนุนไอเดียแซบโดย Amado
มันก็รอนานมั่งบางทีแล้วแต่ช่วงจังหวะ
กระเป๋าพูดไม่ค่อยดี
ใช่เมื่อกี้โดนเลยกระเป๋า
เมื่อกี้โดนมาแล้ว
ก็ถ้าให้ปรับปรุงก็อยากให้แบบว่า มีป้ายที่ชัดเจนแบบว่าบอกว่าสายนี้ไปไหนไปไหนอะไรอย่างเงี้ยมากขึ้น
สวัสดีครับกลับมาพบกับผมเชนธนาเช่นเคยนะครับในช่วงไอเดียแซ่บวันนี้นะครับถ้าเกิดว่าพูดถึงการเดินทางในกรุงเทพมหานครนะครับเราก็ต้องนึกถึงรถประจำทางหรือว่ารถเมล์นั่นเองนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะพาไปพบกับกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งได้รวมตัวกันนะครับแล้วก็พัฒนาระบบขนส่งของประเทศไทยนะครับซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยจะเป็นยังไงนะฮะตามผมมาเลยครับไอเดียแซ่บทางนี้ครับนัดไว้ตรงป้ายรถเมล์ครับ เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมอยู่กับคุณหนูลินแล้วก็คุณอุ้มนะครับเป็นสองสาวจากกลุ่มเมเดนะครับสวัสดีทั้งสองสาวเลยนะครับตอนนี้คุณผู้ชมคงจะสงสัยว่ากลุ่มเมเดคือกลุ่มอะไรช่วยอธิบายที่มาหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ได้จริงๆคือพวกเราเป็นกลุ่มคนที่สนใจเรื่องการพัฒนาเมืองนะคะแล้วแต่ว่า
อืม
common อย่างหนึ่งที่เราสนใจร่วมกันก็คือเรื่องของพัฒนาขนส่งสาธารณะ
ครับ
ค่ะก็คือมาเจอกันตอนทำงานสังเพื่อสังคมที่วันที่โฮสเทลของเพื่อน
อ๋อก็เลยเป็นที่มาของป้ายนี้ที่เรามายืนอยู่เนี่ยนะครับว่าหน้าตาเนี่ยคุณผู้ชมอาจจะไม่คุ้นชินนะ
ใช่ค่ะ
อืม
คือมันก็จะมีความแตกต่างจากป้ายรถเมล์อื่นๆนะครับอันนี้มันเป็นยังไงฮะอธิบายให้ฟังหน่อยฮะ
คือเราทำงานในพื้นที่บริเวณนี้อยู่แล้ว แล้วเราก็ค้นพบว่ามันมีคนต่างจังหวัด
อ่า
หรือกลุ่มคนจำนวนมากค่ะเข้ามาในพื้นที่ช่วงนี้เป็นพิเศษ
ครับ
เราเลยรู้สึกว่าการให้ข้อมูลในการเดินทางก็เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกัน
อ่า
อย่างหนึ่งที่ถ้าเกิดเป็นคนแก่ที่ไม่ได้ใช้สมาร์ทโฟนนะคะเขาก็จะไม่สามารถใช้ Google Map ได้
อ่า ไม่รู้ว่าต้องขึ้นขึ้นเบอร์ไหนรถคัน่ไหน
ใช ใช่ก็เลยรู้สึกว่าการให้ข้อมูลที่ป้าย ก็น่าจะมีส่วนช่วยในการเดินทางเขา
จริงๆคือป้ายอะค่ะเอ่อมันดีไซน์ว่าให้แต่ละป้ายไม่เหมือนกันแล้วก็รูทที่แสดงอะค่ะมันจะแสดงทิศที่ไปในป้ายต่อไปตอนนี้เราอยู่ที่ราชดำเนินเนาะป้ายต่อไปของสายสองอะค่ะคือสนามหลวง
ครับ อืม อ่า อ๋อก็คือป้ายที่เหลืออยู่
ใช่ค่ะแล้วก็มหาดไทยแล้วก็จะไปจบสายที่สวนสราญรมย์ค่ะ
อ๋อ
ใช่แต่ว่านี่คือรูทปกติ
อ่า
ถ้าเกิดในช่วงพระราชพิธีเนี่ยก็จะไม่ได้วิ่งตรงนี้ก็จะวิ่งแค่สนามหลวง
แล้วก็มีให้ดูด้วยนะครับว่าเป็นรถธรรมดา
ใช่ปรับอากาศ
รถปรับอากาศหรือว่าขึ้นทางด่วนรวมถึงรถที่วิ่งทั้งคืน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็มีเรื่องของ
โอ้
node ของ connectivity ต่างๆอะค่ะไม่ว่ารถไฟฟ้าใต้ดินบนดินนะคะ Airport Link หรือว่าระบบเรือด้วย
อ่า ครับ อืมได้ข่าวว่ามีอีกป้ายหนึ่งด้วย
ใช่
ใช่ไหมอยู่ที่ไหนเอ่ย
ใช่เป็นอีกแบบหนึ่งค่ะเป็นดีไซน์อีกแบบหนึ่งคือไม่ได้เป็นเป็นป้ายรถเมล์แต่ว่าเป็นป้ายข้อมูลในการเดินทางคล้ายๆกันอยู่ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิค่ะไม่ได้เป็นป้ายหยุดรถแต่เป็นป้ายนั่งพักของศาลา
อีกแบบหนึ่ง โอ้ โอ
พักผู้โดย้สาร
ถ้ายังนึกภาพไม่ออกนะครับเดี๋ยวตามไปพร้อมกับผมแล้วก็พี่ๆทั้งสองคนแล้วกันเนาะ
<laughs> ได้ค่ะ
ไปด้วยรถเมล์ดีไหม
ดี
งั้นเดี๋ยวตามไปที่ป้ายต่อไปอนุสาวรีย์ชัย
สมรภูมิค่ะ
สมรภูมิเจอกันครับไปครับ
นอกจากการพัฒนาป้ายรถเมล์แล้ว กลุ่มเมเดย์ยังมีการให้ข้อมูลเกี่ยวกับการเดินทางด้วยขนส่งสาธารณะในรูปแบบต่างๆ ผ่านแฟนเพจ โดยทำเป็นภาพหรืออินโฟกราฟิกแบบง่ายๆ อย่างเช่น เรื่องรถเมล์ที่ขึ้นทางด่วน ซึ่งวิ่งเป็นช่วงเวลา หรือเรื่องรถเมล์ที่วิ่งไปสนามบินครับ
เอาละครับตอนนี้เราเดินทางมาถึงอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับเรายืนอยู่กันที่เกาะพญาไทนะฮะซึ่งก็เป็นป้ายที่พี่ๆทั้งสองคนได้เกริ่นเอาไว้นั่นเองมีข้อมูล
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เพิ่มมากขึ้นนะครับเอาแล้วอย่างป้ายที่อยู่ข้างหลังเรานี่มีหลักการใช้งานและอธิบายยังไงครับ
อืม
จริงๆคือป้ายมันใหญ่เนอะคือมีพื้นที่มากขึ้นเราก็เล่นกับ
อ่า
อืมๆ
มันได้มากขึ้นนะคะเราก็จะมีการแบ่งโซนของของตัวป้ายว่ารถที่จริงๆรถที่จอดทุกทุกคันที่นี่ค่ะจะมุ่งหน้าไปทางถนนพญาไท
ครับ อืม ครับ อ่า
แต่ว่าจุดที่มันจะเลี้ยวไปทางเส้นทางต่างๆ ก็จะต่างกัน จะมีช่วงของราชปรารภ
ครับ อืม
อืม
ราชเทวีแพลตินัมค่ะ แล้วก็สนามหลวง
อืม
ครับ
อย่างเส้นสาย ห้าเก้า หรือ ห้าศูนย์สาม จริงๆ แล้วมันก็จะ repeat กับป้ายธรรมดาที่เราทำที่ราชดำเนินเพื่อเพื่ออีกหน่อยอะค่ะ
ครับผม
พอมันทำทางกรุงเทพละ มันก็จะเป็นระบบเดียวกัน
เออ โอ
เรื่องของการเรียงรู้
้
เรื่องของสัญลักษณ์ สีแดงสีฟ้าของรถธรรมดารถแอร์อะไรเงี้ยค่ะ
โอ้นี่เท่าเท่าที่ฟังมานะครับแล้วก็ได้พูดคุยกันมาเนี่ยเท่ากับว่าวันนี้เนี่ยกลุ่มเราซึ่งเป็นต้องบอกว่าเป็นประชาชนปกตินะ
ใช่
ทำในสิ่งที่เหมือนช่วย ระบบขนส่งหรือการใช้ชีวิตของคนกรุงเทพให้สะดวกขึ้นเนี่ยถามตรงๆสมมุติวันนี้เราออกอากาศไปแล้วมีนักเลงคีย์บอร์ด
ค่ะ
พิมพ์มาครับตึ๊ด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 โลกสวยเกินไปหรือเปล่า
อืม
ทำไมไม่เอาเวลาไปทำอย่างอื่นเราจะตอบคำถามนี้ยังไงครับ
จริงๆเราก็ไม่ได้โลกสวยหรอกค่ะคือเราก็เป็นคนใช้รถเมล์หรือว่าขนส่งสาธารณะเป็นประจำเราแค่มองว่าเราเห็นว่ามันเป็นปัญหาเนาะ
อ่า อืม ครับ
เราไม่เข้าใจเราหลงทางขึ้นมาคือหลงจริงๆ
อืมอืม
เราก็เลยเอาปัญหาของเราอะค่ะมาแก้ไขปัญหาคือเราก็มองจากโลก
อืม
dark dark เนี่ยแหละค่ะแต่ก็จะไม่ให้มัน
อ่า
dark ต่อไปแล้วก็ทำให้มันดีขึ้น
ก็คือทำให้ดีขึ้นแต่ว่าในเชิงของเป้าหมายพวกเราเนี่ยระยะยาวนี่คือเราวางไว้ถึงจุดไหนครับเพราะว่าได้ได้ยินมาว่ามีการประสานงานกับภาครัฐด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ อืม ก็ประสานหลายหน่วยงานเลยค่ะเพราะว่าป้ายรถเมล์ป้ายหนึ่งเนี่ยมีหน่วยงานที่เป็นภาครัฐ
ครับ อืม
เกี่ยวด้วยสามหน่วยงานแล้วก็ต้องคอยประสานงานว่าเราอยากขอพื้นที่เขานะ
ครับ อืม
แบบเรามีไอเดียมาเสนอนะอะไรเงี้ยค่ะก็คือสองป้ายที่เราไปถ่ายตอนแรกอะค่ะ
อืม ครับ
อันนั้นนะคะเป็นป้ายตัวอย่างแล้วเราก็กำลังจะทำป้ายอย่างเงี้ยเพิ่มขึ้นแล้วก็หวังว่ามันจะอยู่ในทุกๆที่ในกรุงเทพมหานครในอนาคต
อืม อืมอืม อ่านะครับสุดยอดเลยนะฮะ
เราชอบคิดว่าคนไม่ขึ้นรถเมล์ด้วยเหตุผลเดียวกันคือมันดูจน แต่บางทีที่เขาไม่ขึ้นเพราะมันไม่รู้ข้อมูล เราเลยคิดว่าถ้าเราสื่อสารได้ดี มันอาจจะเกิดเป็นการเปลี่ยนแปลงทำให้คนลดการใช้รถยนต์ส่วนตัวลงได้ วริศธรสุขสบาย สมาชิกกลุ่มเมเดย์
ไอเดียแซ่บแบบนี้นะครับทำให้มีประโยชน์แก่ส่วนรวมด้วยนะครับแล้วก็คุณภาพชีวิตของคนกรุงเทพดีขึ้นนะครับก็มีเงินสนับสนุนจากสปอนเซอร์ใจดีนะครับสองพัน
ขอบคุณ
บาท
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็มีผลิตภัณฑ์นะครับจากผู้สนับสนุนรายการนะครับมอบให้ด้วย
รับเลย
ค่ะ
ก็สำหรับสัปดาห์นี้นะครับแหมได้ความสุขนะฮะแล้วก็ได้รอยยิ้มด้วยแล้วก็อิ่มเอมใจมากๆเลยนะครับที่ได้ทำประโยชน์ให้สังคมด้วยแล้วก็ได้เห็นว่ามีกลุ่มกลุ่มนึงเนี่ยที่ทำด้วยใจจริงๆนะครับก็ต้องขอชื่นชมมากๆนะครับสำหรับไอเดียแซ่บสัปดาห์นี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะฮะสัปดาห์หน้าผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับไอเดียแซ่บๆอะไรนั้นห้ามพลาดสำหรับวันนี้เราเดินทางไปไหนดีเอาไงดีไปเที่ยวไหม
ค่ะ อืม
ได้ได้โอเค
สยามดีกว่า สองศูนย์สี่นะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับสองศูนย์สี่มายังเนี่ย
สวัสดีค่ะ ยังยังหลับแป๊บ
โอ
รอแป๊บนึงค่ะรอแป๊บนึงค่ะ
้
อยากบอกกับพ่อว่าที่สิ่งที่เขาคิดไว้ผมจะไม่ทำให้เขาผิดหวังผมจะนำสิ่งที่เขาคิดมาต่อยอดและทำให้ดีที่สุดแล้วก็ดีใจมากๆที่วันนี้ได้ผ่านเข้ามาอีกรอบหนึ่งครับผม
ขอบคุณค่ะที่ให้หนูเป็นตัวแทนแทนพ่อเขาด้วยหนูก็ทำเต็มที่แล้ว
ที่เก็บรับมีดของเรานะครับก็คือที่นะครับที่เก็บมีดและก็รับมีดในตัวเดียวกันเลยนะครับโดยนะครับการออกแบบของเรานะครับได้ออกแบบให้ด้านล่างนะครับโล่งไว้นะครับ
ส่วนวิธีการดึงครับเราก็ จับตรงนี้ครับแล้วก็ลูดครับหลักการของมันก็คือมีด ต้องเคลื่อนที่แต่ที่รับมีดต้องอยู่นิ่งครับ
สวัสดีครับก็วันนี้ทำโมเดลมาสามตัวนะครับก็รูปทรงก็จะแตกต่างกันไปครับ
ทั้งสามอันที่ออกแบบมาเนี่ยได้ศึกษาไหมครับว่าจริงๆแล้วแต่ละอันมันน่าจะเหมาะ กับอุปกรณ์อะไรเป็นพิเศษ